สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะนำคุณผู้ชมลงพื้นที่มาที่ตำบลบางกะไชยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็มีการสืบสานประเพณีนะคะในการกวนกระยาสารทซึ่งจะเห็นได้ว่าบรรยากาศด้านหลังก็กำลังมีการกวนกระยาสารทอยู่นะคะ แล้วก็ในครั้งนี้ค่ะก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอแหลมสิงห์นะคะ คุณประสิทธิ์เปรมจิตค่ะที่จะมาพูดคุยกันถึงความสำคัญของประเพณีนี้ด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ข้างเจี๊ยบแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านนายอำเภอคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ท่านนายอำเภอก็ได้มาเห็นในเรื่องของประเพณีการสืบสานการกวนกระยาสารทของตำบลบางกะไชยมุมมองท่านเองมาเห็นแล้วมีความรู้สึกแบบไหนอย่างไรบ้างในการสืบสานประเพณีนี้ค่ะ
ครับก็จริงก็อยู่มาหลายแห่งแล้ว ก็มาเห็นที่นี่ ที่เอาประเพณีสืบสานวัฒนธรรมไทยเก่าๆคือสมัยเด็กก็จะได้เห็นที่ผม เป็นเด็กมาก็เคยเห็นที่บ้านอะไรแต่
ค่ะ
พอเราไปต่างอำเภอต่างท้องที่คือเพิ่งมาเห็นที่นี่นะว่า มีการสืบสานคือ เขาเรียกว่าวันศาสตร์ไทย
ค่ะ
ก็จะมีขนมประจำคือ
ของแต่ละท้องที่ค่ะ
กายศาสตร์ อันนี้เป็นหลักเลยว่าวันสารทไทยเนี่ยก็จะมีการกวนกระยาสารท อันนี้ มันเป็นการ สืบสานวัฒนธรรมจะด้วย เป็นการทดแทนบุญคุณ
ค่ะ
แบบเอาอาหารหรือปัจจัยให้กับบรรพบุรุษหรือถวายเป็นพุทธบูชาอันนี้นะครับก็เป็นประเพณีที่เราสืบสานอันนี้เป็นสิ่งที่ มันรวม เอาความสมัครสมานสามัคคีจะเห็นว่าชาวบ้านก็จะมาร่วมกัน
ใช่มาร่วมกันกวนกระยาสารทใช่
ด้วยความยิ้มแย้มมากวนกันร่วมไม้ร่วมมือเพราะไอ้กระบวนการตรงนี้มันก็ ใช้พายกวนกันก็ทุกคนก็ได้ความร่วมไม้ร่วมมือมีส่วนร่วมกันทั้งหมดนะครับ
ค่ะ เพราะในพื้นที่ที่มาเห็นก็จะเห็นว่ามีการมีส่วนร่วมมาทางด้านของนายอำเภอก็ยังได้มีส่วนร่วมด้วยนะคะในการที่จะรู้ถึงขั้นตอนของการกวนกระยาสารทของที่นี่ว่าเขาต้องทำแบบไหนอย่างไรบ้าง
ตรงนี้ ครับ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  ครับครับ
นะคะ มีการสืบสานกันเป็นอย่างดีด้วยนะคะทำให้เห็นแล้วมีเห็นชาวบ้านเขายิ้มแย้มแจ่มใสนี้ก็รู้สึกประทับใจอาจารย์คะ
ครับก็จะ ครับ โอ้ครับประทับใจเห็นมีความ สมัครสมานสามัคคีก็เป็นการสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลด้วยว่าจะให้ความร่วมไม้ร่วมมือมีความสมัครสมานสามัคคีของเราตอนนี้นะครับ
จะเห็นว่านะคะมีการมาร่วมกันกวนกระยาสารทซึ่งถือว่าเป็นวันสารทเดือน10ที่ทำกันทุกพื้นที่ที่นี่ตำบลบางกะไชยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีก็ทำด้วยเช่นกันค่ะท่านนายอำเภอก็ได้มาเห็นถึงการสืบสานประเพณีนี้มีความเข้มแข็งมากๆเลยทีเดียวที่ท่านบอกคือมีความสมัครสมานสามัคคีกันมาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ ครับ กิจกรรมนะ
นะคะอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องตำบลบางกะไชยรวมถึงงานประเพณีนี้บ้างคะท่านคะ
ครับก็ ของอำเภอแหลมสิงห์เรามี7ตำบล ทุกตำบลแต่ละตำบลเนี่ย เขาก็จะค้นหา จุดที่ยืนของตัวเองตัวตนของตัวเองนะฮะก็จะมีทางนี้ก็จะมีสืบสานวัฒนธรรม อีกประมาณสัก 2-3 เดือนเราก็จะมีจัดงานวันอิสรภาพ อันนี้เราก็จะมีกิจกรรมค้นหาตัวตนของตัวเอง นะครับ อันนี้ก็ มันก็เป็นส่วนที่ว่า พยายามมองหาของเก่าสิ่งไหนที่ดีๆเนี่ยสมควรที่จะอนุรักษ์หรือสนับสนุนส่งเสริมไว้อันนี้ก็เป็นส่วนที่ ว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอแหลมสิงห์ของเราที่ ค้นหาตัวเองของเรา สืบสานวัฒนธรรม ให้ ลูกหลานสิ่งไหนที่ดีๆคือถ้าเราไปรับวัฒนธรรมใหม่ๆมันก็จะ มันสังคมมันก็จะ มีแต่ความสับสนวุ่นวายนะแต่ของเก่าเนี่ยมันไม่มีฮะมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสมีความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับการแข่งขันก็จะไม่มี
ใช่ ก็อยากจะให้เขามาร่วมมือกันแบบนี้อยู่ทุกครั้งนะคะเวลามีงานต่างๆ
ตลอด ครับครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือดีมากนะฮะ
ก็ถือว่าที่นี่มีความเข้มแข็งในเรื่องของการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมนะคะของตำบลบางกะไชยท่านนายอำเภอแหลมสิงห์ก็ได้มาเห็นแล้วว่าที่นี่มีความสมัครสมานสามัคคีมาร่วมกันทำกิจกรรมท่านก็ได้ร่วมทำกิจกรรมในการกวนกระยาสารทด้วยนะคะว่ามีพิธีแบบไหนอย่างไรนะคะในเช้าวันนี้ด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่ดีวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอแหลมสิงห์นะคะคุณประสิทธิ์เปรมจิตนะคะที่มาพูดคุยกันแล้วก็เห็นความสำคัญในงานประเพณีสืบสานแบบนี้ด้วยนะคะท่านขอบพระคุณท่านค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
นะคะคุณผู้ชมไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันแล้วก็ถือว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามานะคะมาร่วมกวนกระยาสารทในประเพณีด้วยจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่จะเห็นว่าเรามาทำประเพณีการกวนกระยาสารทเกิดขึ้นนะคะที่ตำบลบางกะไชยค่ะแต่ที่สำคัญนะคะนอกจากพ่อแม่พี่น้องที่นี่แล้วยังมีนักท่องเที่ยวนะคะเขาได้มาเห็นค่ะวิธีการกวนกระยาสารทซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นของตำบลบางกะไชยนะคะสอบถามทางด้านของคุณอนุชาเพียรชัยซึ่งเป็นตัวแทนทางด้านของสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะคะแล้วก็ในนามของ Oasis World ด้วยวันนี้นักท่องเที่ยวทั้งสองท่านเนี่ยเข้ามาเห็นการกวนกระยาสารทของที่นี่แล้วอยากจะให้ทางพี่เจนถามสักนิดนึงว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างมาเห็นประเพณีแบบนี้ค่ะ
ครับผมยินดีครับ They would like to know how you feel about when you see the traditional Thai style they make the food.
It's really interesting to see how they cook it.
Yeah, you haven't seen something like this before? เขาบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนมาเนี่ยผมก็ได้มีการอธิบายเล็กน้อยว่าสาเหตุที่เรามากวนกระยาสารทนี้เพื่ออะไรนะครับ ก็มีการแบบว่าทำกันเห็นเห็นซึ่งหน้าเลยก็ไม่เคยเห็นมาก่อนก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
เพราะว่าจะเห็นว่าก็ให้ความสำคัญคืออยากจะร่วมเข้าไปกวนด้วยใช่ไหมเห็นว่านักท่องเที่ยวทั้งสองท่านนะคะเข้าไปกวนกระยาสารทตรงนี้ด้วยนะคะก็คือไม่เคยเห็นมาก่อนเห็นที่นี่ครั้งแรก
ครับผม
นะคะ แล้ว ที่
How you feel like when you join start cooking them?
It's easy as it look
No,
<laughs>
no, no, it's not.
เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
<laughs>
ที่จะทำกระยาสารทอย่างนี้ ต้องมีการเรียนรู้ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ได้มาเห็นแล้วแล้วก็พี่น้องเขาก็ร่วมอนุรักษ์ประเพณีกวนกระยาสารทแล้วก็ได้มาเห็นวัฒนธรรมประเพณีของไทยแต่จะให้เขาพูดสักนิดนึงว่าความสำคัญของประเพณีไทยที่เขามาเห็นเขามีความประทับใจยังไงบ้างค่ะ
How you feel about Thai people and the Thai traditional way?
It's really good. They're really nice, and it's such an experience to see.
เขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้ว ก็จะนำเรื่องพวกนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยครับ
You can speak now.
ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่าในมุมมองของนักท่องเที่ยวเขาก็มีความประทับใจ ได้มาเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นที่ประเทศไทยมาก่อนอย่างที่ตำบลบางกะไชยอำเภอแหลมสิงห์นะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะทั้ง3ท่านด้วยนะคะ ที่มาพูดคุยกันแล้วก็นำนักท่องเที่ยวให้เราได้มาเห็นประเพณีไทยแบบนี้ด้วยค่ะพี่เจนขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
Thank you very much ค่ะ
จะฝากไว้นิดนึงว่าปีนี้เป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนด้วยช่วยกันแนะนำนะครับ ว่าประเพณีไทยๆของเรามีอะไรก็ช่วยกันบอกกล่าวให้คนอื่นทราบกัน ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าที่นี่เขามีกวนกระยาสารทมีหน่วยงานอะไรเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็มาร่วมประเพณีนี้บ้างค่ะ ผู้ชมคะตอนนี้นะคะเจี๊ยบก็ได้มาอยู่นะคะยืนอยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระไชยนะคะอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีแล้วค่ะคุณบุญเลิศบุญมานะนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านนายกคะวันนี้คึกคักมากเลยทีเดียวมีพี่น้องประชาชนนี่มาทำกิจกรรมกันในครั้งนี้เป็นการกวนกระยาสารทนะคะ แต่ว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะท่านนายกจัดกี่ครั้งแล้วอะคะ
อ๋อการจัดงานในพิธีกวนกระยาสารทวันสารทเดือน10ประเพณีของไทยแล้วเนี่ยเราจัดมา6 ครั้งแล้วครับ
ครั้งที่6 ครั้งต่อเนื่องกันมาทุกปีเลย
ครับผม ครับต่อเนื่องกันมาทุกปีครับ
ค่ะและทำไมถึงจัดต่อเนื่องมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะการสืบสานประเพณีการกวนกระยาสารทของตำบลบางกะไชยเนี่ยค่ะ
อ๋อครับก็สืบเนื่องมาจากว่าประเพณีกวนกระยาสารทสารทเดือน10เนี่ยหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวันสารทเดือน10ของไทยเราเนี่ยมันเป็นประเพณีของไทยเรามาแต่โบราณกาลนะครับไม่ใช่เฉพาะที่ภาคใต้เท่านั้นคือทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับซึ่งมีการ ประเพณีกวนกระยาสารทสารทเดือน10คือแต่ละท้องที่อาจจะเรียกแตกต่างกันไปอาจจะเป็น วันตาลก๋วยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าของภาคกลางเราเนี่ยจะเรียกว่าวันสารทเดือน10ซึ่งมันเป็นประเพณีในการที่สืบทอดประเพณีเรื่องของการกวนกระยาสารท เพื่อเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษนะครับพี่น้องปู่ย่าตายายและที่สำคัญที่สุดเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยเราคือกวนกระยาสารทเนี่ยเพื่อให้ เยาวชนคนรุ่นหลังนะครับ แล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของ การรักษาประเพณีอันดีงาม ที่สำคัญของแต่ละท้องถิ่นอันนี้ไว้
ค่ะ
แล้วก็มันมีความหมายถึงเรื่องของการสมานสามัคคีด้วยการกวนกระยาสารทวิธีการกวน
ค่ะ
ไม่ได้ยุ่งยากแต่มันเป็นกุศโลบายของประเพณีไทยเราแต่โบราณคนรุ่นโบราณพี่น้องประชาชนรุ่นโบราณเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าก่อนจะมีการกวนกระยาสารทมันต้องมีการเตรียมวัตถุดิบต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเอาข้าวเปลือกเนี่ย เอามาคั่วแล้วก็ทุเป็นข้าวตอกแล้วก็มีการมาเลือกมีการคั่วถั่วมีการที่นำเครื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นมันเทศนะครับพวกเผือกพวกอะไรต่างๆเนี่ยเครื่องที่ใส่ลงไปเนี่ยคือมาร่วมแรงร่วมใจในการเตรียมนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นกุศโลบายในการที่ว่า ความสมานสามัคคีความร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ ความที่ จุดรวม ของชุมชนทุกภาคส่วนนะครับตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับตั้งแต่วัดนะครับโดยมีพระคุณเจ้า เจ้าวาดวัดบางกะไชยท่านพระครูพิสารจตุวัฒนคุณเนี่ยท่านเป็นผู้จุดประกายนะครับเป็นการรวมเอาชุมชนแล้วก็สืบสานให้เด็กรุ่นหลังโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนโดยเฉพาะตำบลบางกะไชยเนี่ย เรานำเอาเด็กนักเรียนนะครับโรงเรียนวัดบางกะไชยโดยท่านอาจารย์จิตชุมพร มีชัยเนี่ยเอาเด็กมาเรียนรู้นะครับตั้งแต่การ เตรียมเครื่องคั่วถั่วเตรียมข้าวตอกการหั่นมันเทศต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเครื่องกวนกระยาสารทแล้วเอามากวนด้วยเนี่ยเพื่อให้เด็กได้ซึมซับประเพณีอันดีงามสืบต่อไปครับ
ก็ให้เป็นการเรียนรู้ด้วยนะคะว่าประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของตำบลบางกะไชยเป็นอย่างไรกายศาสตร์ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบสานกันมาอยากจะให้น้องๆเยาวชนเนี่ยอย่างที่เห็นที่คุณผู้ชมเห็นกวนอยู่เนี่ยได้รู้ว่าขั้นตอนการทำอย่างไรมีอะไรบ้างอย่างที่ท่านนายกบอกนะคะ
ถูกต้องครับ ต้องครับ ใช่ครับและที่สำคัญ
แล้วก็
คือเราไม่จะทำเฉพาะเด็กมีตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกภาคส่วนองค์กรพี่น้องสตรีพี่น้องอสมแล้วเรามีนายกสมาคมท่องเที่ยวนะครับ วัฒนธรรมอำเภอต่างๆแล้วที่สำคัญปีนี้นะครับ Oasis Sea World โดยคุณเอนะครับวุฒิชาวนพงษ์เนี่ยแล้วก็ทีมงานของคุณเจนหรือคุณเทียนชัยเนี่ยนำชาวต่างชาติมาซึมซับเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของไทยเราด้วยนะครับ เพราะว่า มีฝรั่งต่างชาติมาแล้วชอบใจประเพณีของเราด้วยครับ
ถือว่าได้มาเห็นวิธีการนะคะกวนกระยาสารทของตำบลบางกะไชยนะคะซึ่งก็จะมีเห็นว่ามีหลายๆหมู่บ้านด้วยกันมาร่วมกัน
ครับ
กุศโลบายที่บอกคือช่วยการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมด้วยมีความรักความสมัครสมานสามัคคีด้วยเลยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ครับ ครับผม
นะคะในครั้งนี้อย่างจะเห็นว่าโอ้มีคนมาร่วมมาช่วยกวนกันเยอะแยะมากมายขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากแค่เรามาดูมาศึกษาของประเพณีของตำบลบางกะไชยให้รู้ได้เห็นนะคะว่าเป็นอย่างไรและนักท่องเที่ยวนี่ก็ถ้าเกิดอยากจะมาชม การกวนกระยาสารทก็สามารถมาได้ในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ นักท่องเที่ยวที่หรือว่าผู้ที่สนใจก็มาได้เลยเพราะว่าการจัดงานเราจะมีการประชาสัมพันธ์ไปล่วงหน้าเป็นเดือนๆแล้วก็กำหนดวันที่ชัดเจนนะครับ เราต้องการไม่ใช่ทำเฉพาะบางกะไชยต้องการให้ทุกพื้นที่ทุกท้องถิ่นนะครับ ได้มีการสืบสานประเพณีอันดีงามวันสารทเดือนสิบของไทยเราเนี่ย ทั้งจังหวัดโดยเฉพาะปีนี้เป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามของไทยด้วยนะครับเพื่อให้สืบสาน อนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทยเราเนี่ยสืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลานและให้ ชาวต่างชาติหรือว่า
ค่ะ
คนในชาติเนี่ยได้เรียนรู้นะครับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเนี่ยสืบต่อยิ่งไปเพื่อคงอยู่กับชุมชนแต่ละท้องถิ่นแต่ละประเทศไทยเราไว้ครับ
ค่ะและในวันนี้ก็ถือโอกาสดีมีชาวต่างชาติมาดูด้วยนะคะท่านนายกคะก็ได้มาเห็นประเพณีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือขั้นตอนของการกวนกระยาสารทนี่ก็ใส่ข้าวตอกที่ทำสำเร็จรูปแล้วก็คือใส่รวมๆกันแล้วก็กวน
ใช่ใส่แปะแซใส่เครื่องต่างๆนะครับเยอะแยะยิ่งเครื่องเยอะๆมันก็ยิ่งอร่อยนะครับและที่สำคัญการกวนกระยาสารทเนี่ยมันต้องอาศัยความสามัคคีความร่วมแรงใจการมีใจใส่ใจลงไปในกระยาสารทเพราะใส่ใจลงไปแล้วเนี่ย พอเวลาเอาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษหรือว่าพี่น้องปู่ย่าตายายเนี่ยซึ่งมันเป็นประเพณีกุศโลบายที่ไทยเราวางไว้นะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญหนึ่งครับ
ค่ะวันนี้ก็มากวนกันหลายกระทะด้วยกันนะคะกวนกระยาสารทเสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ยกวนเสร็จสรรพแล้วเรานำไปทำบุญยังไงต่อคะท่านนายกคะ
พอกวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยนำเอาไปอย่างไปทำบุญสารทเดือนสิบเดี๋ยวจะทำแล้วนะครับเนี่ยเขาจะเอาเนี้ยไปเป็นประเพณีที่ว่าเอาไปทำบุญถวายพระเอาไป ไว้ในครัวเรือนได้กินกันนะครับหรือว่าใครอยากจะทำบุญให้กับวัดแล้วก็เก็บกองทุนในนี้เพื่อต่อยอดไปในปีต่อไปนะครับที่เพื่อเป็นในการซื้อวัสดุอุปกรณ์นอกเหนือจากท้องถิ่นอบต.บางกะไชยได้สนับสนุนงบประมาณไปแล้วเนี่ยก็จะมีการต่อยอดคนก็ซื้อไปทำบุญนะครับกวนเอง บริจาคทำบุญเองเอาไปใช้ให้กับ ไปทำบุญเพื่อให้ได้บุญกุศล
ค่ะ
ถึงประเพณีของไทยเราครับ
ใช่วันนี้เราก็มาเห็นวิธีการนะคะของการสืบสานประเพณีของการกวนกระยาสารทของตำบลบางกะไชยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีแล้วนะคะจะเห็นความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกะไชยคุณบุญเลิศบุญมานะที่มาพูดคุยกันด้วยค่ะแล้วก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้คุณผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะการมีส่วนร่วมที่บอกกันมีหลากหลายหน่วยงานด้วยกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับใครนั้นติดตามชมกันค่ะ และอีกหนึ่งท่านที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในงานสืบสานประเพณีการกวนกระยาสารทก็คือ อดีตนายอำเภอแหลมสิงห์ค่ะอำเภอแหลมสิงห์นะคะจังหวัดจันทบุรีค่ะ คุณณัฐศิลป์ศรีพงศ์ค่ะยืนข้างเจฟแล้วค่ะ สวัสดีค่ะนายคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางด้านของ ท่านเองได้มาร่วมงานนี้ทุกๆ ปีเลยเห็นความสำคัญของงานนี้กับตำบลบางกะไชยในฐานะที่เป็นอดีตนายอำเภอที่เคยสัมผัสมาก่อนนะคะ ท่านเป็นแบบไหนอย่างไรคะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้กันแล้วกัน ผมเนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่เป็นนายอำเภอที่แหลมสิงห์ ก็ถามว่าเอ๊ะประเพณีศาสตร์เดือน10ของไทยเราเนี่ยก็ต้องมีกวนกระยาสารท ใช่ไหมครับแล้วประเพณีนี้ยังอยู่ไหมก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยกวนกันแล้วเขาไปซื้อทำบุญกัน
ค่ะ
เราก็บอกเอ๊ะถ้างั้นก็ต้องรื้อฟื้นขึ้นมาสิเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรม เมื่อก่อนนี้เคยมีกวนเกือบทุกวัดเลยปรากฏว่าตอนหลังก็สูญหายไปเพราะว่า อาจจะเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เลยไปซื้อมาทำบุญซึ่งอย่างวันนี้14ค่ำ พรุ่งนี้15ค่ำก็ต้องเอากระยาสารทไปทำบุญที่วัดบอกเอาถ้างั้นบางกะไชยเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมเราก็มาจัดงานที่วัดมาปรึกษาพระอาจารย์หลวงพ่ออาจารย์หลวงพ่อบอกเอ้าดีที่โยมนะ เนี่ยอาตมาก็เห็นเขาเอากระยาสารทมาเนี่ยเขาก็อยากจะมาทำที่วัดเลยก็บอกเอ้างั้นก็เลยรื้อฟื้นขึ้นมา ใช่ไหมครับรื้อฟื้นขึ้นมาเนี่ยอยากจะถ่ายทอดให้เด็ก
ค่ะที่สำคัญคือเด็กเลย
อยาก จะถ่ายทอดให้เด็กรุ่นลูกเพราะว่าแม่ที่เป็นเจ้ากระยาสารททั้งหลายเนี่ย พูดง่ายๆมีสิทธิ์จะตาย ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวกลัวจะลืมถ่ายทอดวิชาให้ลูกหลาน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแต่ละแม่นี่ก็สูตรไม่เหมือนกันนะบางเจ้าก็ใส่กล้วยตาก บางเจ้าใส่มันบางเจ้าใส่ไอ้ฟักแฟงเชื่อมนะครับบางเจ้าใส่ถั่วเยอะ เนี่ยสมัยนี้ก็มาแปลงใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยก็แต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันเพราะนั้นก็เลยอยากจะเอามารวมกันไว้ที่วัด ก็ส่งเสริมกันมาโอ้โห สมาชิกในหมู่บ้านชุมชนตอบรับมากมายนะก็เลยเกิดกิจกรรม
ค่ะ กิจกรรมวันนี้ก็เกิดขึ้นมาทุกปี
ก็เลยสืบทอดกันมานะผมก็ในฐานะที่มาเริ่มไว้นะครับปรึกษาพระอาจารย์พระอาจารย์บอกคุณโยม
ค่ะ
มานะบอกเอ้าไม่ได้เลยครับผมรออยู่10แรม14ค่ำ นะครับเดือน10นะฮะอันนี้เป็นวันศาสตร์ไทย
ค่ะ
แถวกำแพงเพชรเนี่ย นะครับเขาก็กระยาสารทแถวภาคกลางนครสวรรค์เพชรบุรีอะไรต่างๆกระยาสารทเขาก็ต้องกินกับกล้วยไข่ด้วยใช่ไหมฮะอันนี้เรารู้อยู่นะถ้าภาคใต้เขาก็มีงานศาสตร์เดือน10มีชิงเปรตนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ของภาคกลางเราก็กวนกระยาสารทก็เอามาอยู่ที่วัดขณะนี้เนี่ยโอ้โหดูบรรยากาศของพี่น้องสามัคคีเห็นไหมเห็นไหมอีตอนที่จะช่วยกัน
ช่วยกันกวน
กวนเนี่ยมันได้สมานสามัคคีกันนะครับคนเราจะทะเลาะกันที่ไหนก็แล้วแต่ไม่รู้แหละแต่ว่าพอมาอยู่ที่วัดแล้วมาทำกิจกรรมร่วมกันเดี๋ยวก็รักกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ตอบสนองนโยบายรัฐบาลด้วยนะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มาร่วมกันนะคะสมัครสมานสามัคคีร่วมงานสืบสานประเพณีการกวนกระยาสารทกันที่ตำบลบางกะไชยอำเภอแหลมสิงห์ค่ะท่านอดีตนายอำเภอแหลมสิงห์นะคะได้ทำสืบสานมาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ด้วย
ทีนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะ อยากจะเชิญชวน ท่านใดที่อยากจะมาร่วมกวนกระยาสารท เอาลูกเอาหลานมาศึกษาเรียนรู้วิธีการกวนกระยาสารทของไทยเรา จดไว้ในปฏิทินเลยครับ แรม14ค่ำเดือน10ของทุกปีจะตรงกับวันอะไรไม่รู้แต่ปีหน้าเนี่ยปีหน้านี่จะตรงกับวันที่30กันยา30กันยา59ท่านมาเลยครับที่วัดบางกะไชยมาตั้งประมาณ8โมงนะครับเราจะมาร่วมกันนะครับเอาลูกเอาหลานมาเราอยากจะให้สืบทอดประเพณีนี้ต่อไปนะครับ ท่านจะเป็นคนจังหวัดไหนอำเภอไหนก็แล้วแต่มาร่วมกับเราที่นี่เพื่อให้เกิดความสามัคคีแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมการกวนกระยาสารทของไทยเราไว้
ถ้าใครอยากเห็นการสืบสานประเพณีการกวนกระยาสารทที่ตำบลบางกะไชยก็มากันได้ที่ตำบลบางกะไชยอำเภอแหลมสิงห์ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณณัฐศิลป์ศรีพงศ์ค่ะท่านอดีตนายอำเภอแหลมสิงห์นะคะที่มาพูดคุยกันด้วยค่ะท่านค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมผู้ร่วมรายการกันก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ